สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่านะครับพี่น้อง เลาะโคกหาเห็ดคือเก่านะครับ เอาไปลุ้นนำกันนะครับพี่น้องว่าสิหมานบ่นะครับ นะครับ ไข่ละโงกนะครับ จริงๆ มีไข่เดียวนะครับพี่น้อง ที่บ่าวแท็คปลูกไว้แต่โดนๆ พุ้นนะครับ ละโงกดงนะครับพี่น้อง ดอกงามๆ เลยนะครับ ตก กำลังจุ่มๆ เลยพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วนะครับพี่น้อง ไข่ละโงกนะครับ กำลังโผล่นะครับพี่น้อง กำลังโผล่จากดินนะครับ มันไข่เห็ดเผาะเลยพี่น้อง ตก หลายไข่อยู่นะครับพี่น้อง ถ้าเป็นจูมนี่ก็สิงามเลยนะครับ ไข่มันก็บ่งามเท่าจูมนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันกินแซ่บนะครับ หลายไข่พี่น้อง ไข่หนึ่งครับ มันเป็นไข่จั่งซี้ มันย่างไวมันบ่พ้อนะครับพี่น้อง ต้องค่อยๆย่างนะครับ หาทุกมื้อก็ยังมีดอกบานนะครับพี่น้อง ระโงกเหลืองครับ ของดอกนั่นบานแล้วพี่น้อง แข็งดีอยู่ อีกดอกหนึ่งครับ ระโงกเหลืองตูมนะครับ ระโงกขาวบานนะครับ ขาเล็กๆ พี่น้อง ขาแข็งดีนะครับ เห็ดตะไคร้ครับ
เห็ดหมู่หนึ่ง
ระโงกเหลืองครับ ไอ้ โงกเหลือง จุ่มเดียว <laughs> รอบาปแท้ ผึ้งแดงครับ ละโงกเหลืองครับ เห็ดกอครับ ผึ้งแดงนะครับพี่น้อง เห็ดกอนะครับ ดอกหนึ่งนะครับ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ นี่ดอกเดียวพี่น้อง เห็ดปวกนะครับพี่น้อง ดอกใหญ่ดีแท้วะ นี่ดอกเดียว เราขายพี่น้องเบิ่งนะครับ ดอกใหญ่พี่น้อง เห็ดกอนะครับ ดอกงามๆ ละโงกเหลืองนะครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ย หยังกินขาแล้วนี่ สิหักแล้วพี่น้อง หักเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ละโงกขาวบานนะครับ ละโงกเหลืองนะครับ ตั้งอยู่ผู้เดียวโคโล เอาละครับผม ตอนนี้ก็เราก็เดินทางมาฮอดรถแล้วนะครับ มาชมกันผลงานกันพี่น้อง ส่วนนี้ก็ โอ้ บ่ได้บ่หลายปานใดนะครับ พอได้แกงอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เห็ดมันก็เริ่มห่างแล้วนะครับ พอหน่อยๆ นึง ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
ครับ พอได้แกงอยู่